ครับ สบายดี FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็เป็นยามเช้าเนาะ คุณพ่อมาได้ไปยามมองมาเนาะ น้องโดล้าก็จะเอาปลาให้เบิ่งเช่นเคยเนาะทุกคน ไป
ปลาทุกคนเอ้ย ปิด แม่ปิดแล้วแล้วนะ
เบิ่งปลาเนาะ
หลายแฮง มา มา มาเบิ่งปลาธรรมชาติ มาปลาเบิ่งธรรมชาตินี่ มีปลาหลาด มีปลาหยังทุกอย่างเลย
ปลาธรรมชาติทุกคนเอ้ย
มีปลาค่อ มีปลา โอ้ย หลายอันหลายแนว หลากหลายชนิดปลา ปลาธรรมชาติเฮาอยู่ห้วยอยู่ฮ่องทุกคนเอ้ย ปิ้งกับมันจวดๆ คำเข้า คำเฮากำปั้นนี่นะทุกคนเอ้ย มันแซ่บ <laughs> มาปิดปลาตัวละ ก้อยเดียวได้ น้องกำลังสิไปโรงเรียน เร็วๆ เร็วๆ แม่ก็พาไปส่ง อยู่ภาคใดเนาะ เอาไปพุ่นไป เอาไม้คู่ปลา
เนาะทุกคนเนาะ
ง่ายมอง
บ่ได้ มันแคบ เอาไปคู่ปลามา
มื้อนี้
คู่ปลามา เอาคู่ปลามา
ทุกคน
ไปเด้ อันคืออยู่หัวมันสิเนาะ ส่วนหลาย
ตัวนี้ก็จะ
พอได้กินปูปลาทุกคนเอ้ย
โอ้ย เป็นหวัด
อันนี้ก็แม่แกะแล้วสองอันนี้ น้ำก็แห้งแล้ว ถ้าน้ำแห้งก็สิเป็นยากอีกจะหน่อยนึงละ หากินเลย
เอาอะ
น้ำก็เอาแล้ว เอาบ่เพียงก็ทิ้งให้ ทิ้งให้มาไป โอ้ ปลาสะแงง ถ้าได้กินข้าวเด้อลูกเด้อ กินแม่ กินแม่ เอาให้น้องกินไวๆ ผู้ละอัน ผู้ละอัน เร็วๆ กิน กินท่าอีแม่ โอ้ย เมื่อยแขนแล้ว สูงเลย ก็นอนลืมมอดพัดลมหมดแล้ว เป็นหวัด เฮ็ดแห้งเฮ็ดหยังไว้กิน อาหารก็สิเข้าหน้าอึดอีกแล้ว บ่ได้ละ ดูละ เอาอยู่ในมองก็บ่ได้ทุกคนเอ้ย บ่ได้กินแล้ว
เอ้า ເຮົາກໍຈະໄປອີກ <laughs> ດຽວມັນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
บ่ได้ อยู่ในมองก็บ่ได้ละทุกคนเอ้ย เชิญรถไฟไล่เอาอยู่ในน้ำ
อันนี้ปิ้ง
สิได้ปิ้งอันนี้ โอ้ ปิ้งข้างกะมองนี่บาดนี้
เออ มาหาเจ้า
โพดละ โพดว่ามักละปิ้งนั่นก็ได้
โอ้ย เปื้อนแล้วสิจะได้
เอ้ ของให้เพิ่นมาซอยว่า เอาไปทางใหม่ละบาดนี้
สูงอยู่แต่
เด้ ตีสูงบาดนี้
แต่เพิ่นทันบ่ตี อีเว้าก่อนหมู่
แม่ได้หลายโตแล้วได้ เมื่อยขี้แห้ นี่ เอามุ่นลอดตาอันมองนี่เลยนะ
ทุกคนแล้วละเด้อ แล้วบ่แล้วก็ป้าให้แม่เฮ็ดจ้ะ เด็กๆ เขาก็กำลังไปเฮียน ยิ้มดู ป้า ยิ้ม ยิ้มละบ่นะ เบิ่งก่อน เบิ่ง เบิ่งใหม่ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มดู เพิ่นนุ่งอันชุดนักเรียนครั้งแรกเนาะทุกคน ปีกายทุกคนบ่ได้นุ่งเนาะ เออ นั่นนี่ก็ได้ คืนนี้บ่ได้ มา บ๊ายบาย คือช้าแท้วะ อ่ะ
มาลาดเอาเนี่ย
เบิ่งโมงก็จะยุ่งไปละ
ถ่ายคลิป
เอา เอา อึบ อึบ ไปถ้าเอาปลาเมือปิ้งกินทุกคน ปันกันกิน ไม่เพียงอันนี้อยู่ทางหลังอะนะ
จักแม่นทางใด
ฝาแฝด ฝาแฝดบ่ เออ สาวตาน้อย ถือว่าได้หลายเติบเลยทุกคน ปลามันนี่นะ นี่ ครึ่งคุเลย
บ่ฮู้อีกทีก็ผิดเลย อ่ะ เอาพอปะเนี่ย
พอละ
อ่ะ
เห็นบอกเขาจะไปเฮียน
ไปลูก ลูก ลูกไปเฮียน
ปิ้งผัดบนนั้น เอ้ย ยังได้ เป็นไผพาไปเดี๋ยวนี้ ผู้พาไปยังนั่งอยู่พี้ได้
ຂົ້ວປາໃຫ້ນີ້ຈ້ະທຸກຄົນ ດຽວເຮົາກໍຈະເອືອບ ຂົ້ວແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍເອືອບປາໄວ້ກິນ
ໄວ້ໃຫ້ເດັກໆໄປໂຮງຮຽນ.
ມີແນວກິນໃຫ້ເຈົ້າ.
ແຫ້ງແລ້ວກໍໄຄເດ້ ມັນຈະບໍ່ກ້າງ.
ຄົກແຂ້ວຄົກຄາງ
ປາເດັດໜຶ່ງມາກິນ.
ມີດກໍບໍ່ເຂົ້າ.
ເອົາຄົກມາກິນຊິຄົກນະ.
ຫົວມັນເຮົາຊິບໍ່ເອົາ ຫົວປາຫຼາດມັນບໍ່ໃຫຍ່ເນາະທຸກຄົນ ຫົວປາຫຼາດ.
ໄປ ຕານ້ອຍ ໄປໂຮງຮຽນ.
ເຂົາຖ່າຍຄລິບຢູ່.
ຍັງສາມ.
ມີໂລກເລີຍ ບໍ່ມີ. ວ່າເຮັດໄດ້ໄປເຕະຮ້ານຂະໜົມເຂົາເຮັດອະໄລຈະມີ.
ໄປສົ່ງນ້ອງນົກກ່ອນເດີຈ້າທຸກຄົນ.
ນົກນ້ອຍອຸໄລພອນ.
ປັນກັນຢູ່ກິນໄປ.
ໄປມາລະລູກ ມາຄົວເດີ ອີ່ແມ່ຊິໄປສົ່ງນ້ອງໄປໂຮງຮຽນ.
ໃຊ້ອ້າຍດິ.
ອ້າຍໄປແລ້ວ.
ອ້າຍໄປແລ້ວ.
ເອີ ໄປກ່ອນລະ.
ລະວັງເຫັດສິບເຫັດເອົາຄ່ອຍເດີ.
ໃສ່ແອວຄືບໍ່ໃສ່ລູກ ບໍ່ໃສ່ໃສ່ແອວ.
ມາແຕ່ໃສ່ໃສ່ແອວນັ້ນບໍ?
ພຽງສາມນີ້ເດ.
ມີປາສົດໆຈ້ະທຸກຄົນ ເອົາມາຈາກນ້ຳ ປີ້ງເຮືອມາຈາກໜອງນ້ຳ ມາຈາກຫ້ວຍຈາກຮ່ອງ ປາທຳມະຊາດບ້ານເຮົາທຸກຄົນເລີຍ ໄດ້ມາແລ້ວກໍປີ້ງກິນສົດໆເລີຍ. ຍາມນີ້ປາກໍເລີ່ມມັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ປີ້ງກໍມັນໆ ແຊບ.
ຢ່າດື້ ເອີ ໄປໂຮງຮຽນຢ່າພາກັນດື້ເດີ ຕັ້ງໃຈຮຽນໜັງສືເດີ ເດີ. ມັນຢູ່ໃສໜັງສື?
ເຊໂປນບໍ່? ຢູ່ຕະຫຼາດເຊໂປນບໍ່?
ນັ້ນ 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 ນັ້ນ.
ດຽວເຮົາລາປີ້ງປາກັນເດີຈ້າ ແລ້ວເຮົາຈະເບິ່ງບັດຕອນນີ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ.
ລາຄົວຕໍ່ເດີ ເຂົາມາຊື້ເຄື່ອງ ອັນຊື້ເຄື່ອງ ຄົນມັນໄດ້ ອັນເງິນ ມາເລາະໂຄແກະແລ້ວແຫຼະ ກໍເບິ່ງໃຫ້ບັກທຸກຊື້ເຄື່ອງມາ ໂຄ ໂຄເບິ່ງ.
ສຸກແລ້ວ ອັນນີ້ບໍ່ຕ້ອງສັງເກດເດີ <laughs> ເສືອມັນ ອັນນີ້ກໍຄືສຸກແລ້ວ ກາຍວ່າສຸກ ຈົນໄໝ້ ຈົນໄໝ້ທຸກຄົນ ຄ້າງອີກຈ້ະ ຢ້ານມັນໄໝ້ ຢ້ານມັນບໍ່ສຸກ ທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ໜ້າຈະສຸກແລ້ວນະ. ກິນແລ້ວກໍເນາະ. ວ້າ ຫອມແຮງທຸກຄົນ ປາສົດໆ ຈາກເຕົາ ແລ້ວກໍຈາກໜອງ. ປາເລີ່ມມັນແລ້ວທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຕອນເຮົາຈີ່ນີ້ຄືແບບນ້ຳມັນພົດບວກໆເລີຍ. ເຫັນບໍ່? ນ້ຳມັນພົດບວກໆ. ຢ່າໂຟກັສຕົງທີ່ມັນໄໝ້ນະຄະທຸກຄົນ. ເກັບເອົາກ່ອນ ດຽວມີຄົນວ່າເຮົາປີ້ງປາໄຟໄໝ້. ຮຽບຮ້ອຍ ສາວລາວປີ້ງປາໄຟໄໝ້. ໄໝ້ ໄໝ້ທຸກໂຕ. ໂອ້ໂຫ ນີ້ມັນຄືປາໄຟໄໝ້. ໂອເຄທຸກຄົນ ຫອມມາກ ກິ່ນຫອມແຮງຈ້າ. ໄປ ດຽວນ້ອງໂດລາຈະໄປຂົ້ວປາກັນຕໍ່ຈ້າ. ຕອນນີ້ແມ່ກະໄປສົ່ງນ້ອງໆລະ. ດຽວນ້ອງໂດລາກະຈະເອົາປານີ້ໄປໄວ້ ແລ້ວກະຂົ້ວປາກັນຕໍ່. ມາທຸກຄົນ ຂົ້ວປາກັນ.
ປາຕົວນ້ອຍຕົວໃຫຍ່ປົນກັນໄປ. ນີ້ຈ້ະທຸກຄົນ ມັນຈະເປັນແບບນີ້ No stop no no. ອຸ້ຍ ເຮົາກໍອັນນີ້ປາດເນາະ. ແລ້ວເຮົາກໍຈະເອົາໄປເອືອບເນາະທຸກຄົນ ເອືອບໃສ່ເກືອແປ້ງນົວ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາໄປຕາກ ຕາກແຫ້ງໄວ້ ເວລາຢາກກໍເອົາມາປີ້ງກິນ ມັນກໍຖືວ່າມັນກໍແຊບຢູ່ເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າກໍກິນກໍຄືກັບຜູ້ມັກເນາະ ບາງຄົນກໍມັກປາສົດ ບາງຄົນກໍມັກປາແຫ້ງໄປ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍເຮັດແບບນີ້ກໍດີກວ່າ ເອົາເກັບໄວ້ກິນໄດ້ດົນ ເກັບໄວ້ກິນຍາວໆເລີຍ ຕາກແຫ້ງໄວ້ແລ້ວກໍເກັບໄວ້ກິນດົນ. ຖ້າວ່າເຮົາຈະເອົາໄວ້ເປັນສົດໆ ເອົາໄວ້ໃນຕູ້ກໍ ມັນກໍຈະແບບ ມັນກໍຈະບໍ່ແຊບ ເພາະວ່າມັນບໍ່ສົດແລ້ວ ປາມັນບໍ່ແຊບ ເພາະວ່າເຮົາໄປຕາກແຫ້ງມັນຍັງແຊບຢູ່. ແຕ່ວ່າສຳລັບນ້ອງໂດລາແຊບເດ້ທຸກຄົນເລີຍ ແຕ່ວ່າຖ້າປາມັນມັນ ຖືວ່າມັນແຫ້ງສ່ຳໃດກໍຍັງມັນຢູ່ ເວລາເຮົາຈີ່ມັນກໍມັນອອກມາ. ເຮົາເອົາໄວ້ຕຳແຈ່ວກິນກໍໄດ້ເນາະ ຕຳແຈ່ວປາແຫ້ງ ກິນໄປ ລວກຜັກລວກແຈ່ວ ລວກຜັກກິນກັບແຈ່ວ ແຈ່ວປາແຫ້ງນະ ແຊບຄືກັນ. ນ້ອງໂດລາຈະເຮັດຊ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ຊຳນານປານໃດ ຄຸນແມ່ນີ້ຈະຊຳນານກວ່າ. ເຮົາຈະຄ່ອຍເຮັດເນາະທຸກຄົນ ວິທີກໍບໍ່ໄດ້ຍາກເນາະ ແຫກ ບໍ່ແມ່ນແຫກຂ້າງທ້ອງເນາະທຸກຄົນ ແຫກຂ້າງສັນຫຼັງຂອງປາ ຂຶ້ນມາ. ອຸ້ຍ ລືມລະ ໃຜທີ່ຍັງບໍ່ເຄີຍແຫກກໍຈະຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃຜທີ່ເຄີຍແຫກຈະບໍ່ຍາກ. ດຽວນ້ອງໂດລາຈະເຮັດໃຫ້ເບິ່ງວ່າແຫກຈັ່ງໃດເນາະ. ນີ້ ก่อนอื่นเรากะจะเสียเกล็ดแบบนี้เนาะ เสียเกล็ดก่อน แล้วก็จะแหกจั่งซี้ ปื๊ดไปเลยทุกคน นี่ แล้วก็จะมีส่วนโค้งในหางหน่อยหนึ่ง แล้วก็เราก็จะเอาส้นมีดแกะขึ้นมา เพราะว่ามันจะมีกระดูกอันท้องมันเนาะ แล้วก็จับขึ้นมาจั่งซี้ โอเค แล้วแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย บ่ฮู้ว่าสิเอาลงได้บ่นี่ บ่ผิดบ่เนาะ <laughs> ไป เดี๋ยวน้องโดล่าคั่วปลากันเด้อจ้า นี่ทุกคน แม่ก็ได้กลับมาแล้ว เพิ่นก็กำลังจะล้างเนาะ ล้างปลาให้สะอาด แล้วก็จะเอือบเกลือ เผ็ด แป้งนัวแล้วทุกคนเลย แล้วก็ไปตากเนาะ
ตากแดดไว้
ไปจ้ะทุกคน แล้วแล้ว เดี๋ยวก็จะเอามาตากกันจ้า
ฮ่มก็บ่ฮ่มเลยเนาะ แดดอยู่ นี่จ้า ไว้ใส่ละบัดนี้
โล่เลย ถอกเลย ห่าน
บ่โล่แล้วเนาะ
ถอกแล้วก็ยายๆ ตากเอาละเนาะ ยายเทื่อละเพนไปซั่นเด้ก็เป็นยาวแล้วเนาะทุกคน เป็นแม่นี่ก็เนาะ เบิ่งเดี๋ยวนี้จะขึ้นสนิมเลย <laughs> จะขึ้นสนิม จะขึ้นสนิม
มันบ่ได้มีได้นี่ แฮ่
บ่มีจ้ะทุกคน แฮ่ ก็เป็นสนิมละดีแล้ว
อย่าเว้านะ
รีวิวของใช้ในบ้านวะ <laughs> ไม่ขึ้นสนิมก็แตก
นี่ทุกคน ปลาราด
ปลาราด ปลาไหลไฟฟ้า
ปลาคอ
ปลาคอแล้วเขาเจ้าเอิ้นว่าปลาหยังวะ
จักแล้ว
ปลาช่อน ปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาดุก ปลาดุกนา นี่ก็จะเป็น ข้าว ก็บ่ฮอด ก็เบิ่งเลยนะทุกคน เฮาก็บ่ได้ใส่หยังลงหลายดอกทุกคนเลย เนื่องจากว่าเครื่องปรุงเฮามีแต่เผ็ด บ่แม่นเผ็ดแล้ว เกลือ แป้งนัว เว้าอีกแล้ว หมากเผ็ด พ่อโดล่าว่าใส่หมากเผ็ดนำบ่ เกลือ แป้งนัว น้ำตาลจักหน้อยหนึ่ง พอมันมีรสชาติ เกลือ เก่าหั่นละ
อันนี้คือวิธีของแม่เอง <laughs> แต่บางคนก็จะใส่ไม้ตอกนะทุกคน แต่ว่าเฮาบ่มีไม้ตอก เฮาก็เลยต้อง
มีนะ อึดเพียง
ใส่อันนี้
แม่บ่ใส่ ใส่แบบนี้ง่ายกว่า มันจั่งบ่พับ ใส่ไม้ตอกห้อยมันอยากติดกัน เอาใส่ตอกห้อยแล้วต้องห้อยโตเดียวแล้วได้ เป็นห้อยสองโตมาปีนมาเดี๋ยวพลิกเดียวโลด มันอยากแห้งทางใน ปลาแดดเดียวนี่แซ่บได้ทุกคนเลย ขนาดปลาแดดเดียวเลย หลายแดดก็กระแดงโพดเนาะ <laughs> ส่วนสิว่า
แดดเดียว นะ อหลีเด้ แบบมันกระแดง
ผู้บางคนก็เจ้าใส่งา เฮาบ่ใส่เนาะ ใส่ไปเพียงเนาะงานะ
เอาไว้ตำกินกับข้าว
เฮาบ่มีแนวกิน เฮาเอางามาตำ เอาข้าวตำใส่ในงานะ โอ้ย หลับตาไปเชือบๆ อีก มันแซ่บ แซ่บหมดของเฮา
จักแซ่บ
แซ่บหมด
หิว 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 หิวข้าว หิวข้าว นี่สวยงามมากค่ะ สวย สวยเหมือนคนตากปลา
อือฮึ
แม่นาวแตกก็บ่จัก
ลูกสาวก็
นะ เอาแม่นาวแตก
ลูกสาวยั่วใส่แม่แล้วตอนนี้ทุกคนเอ้ย บ่แม่นอันอื่น ย่องเอาอยากใส่แม่แล้ว
แม่นาวแตกเงือกว่ะ
คันบ่งามก็บ่ได้ผัวแม่นบ่ล่ะ แหน่ แต่กี้เฮาก็งามแบบของเฮา
แม่เว้าใส่น้องโดล่าแล้วทุกคน
โดล่านี่
ขายบ่ออก
เออ บ่เห็นมีไผมาเอา
โอ้ย เจ็บจังเลย แต่ก็อย่ามันนะทุกคน คะแนนมีเงิน
บ่ยากก็บ่ทนแล้ว บ่มีไผเอา
มีเงินมีความสุข
อยู่เป็นโสดไปโลด เป็นเพื่อนกับแม่นี่แหละ
ค่ะว่า ดีละ บ่มีเงินก็เป็นทุกข์แน่นี่
อยู่เป็นเพื่อนกับแม่นี่ละดีละ ย้านมีคนมาเอาไปก็ย้านบ่ฮักบ่แพงน้องโดล่าเนาะ อยู่นำพ่อนำแม่ ความฮักพ่อแม่นี่แหละดีอันประเสริฐแล้วทุกคนเอ้ย นี่ เหลือแตะแล้วบัดนี้เนาะ บ่แล้ว บ่เหลือแล้ว
ยังบ่เหลือ ปลาน้อยๆ นึงอย่าให้เหลือแตะ
น้อยแนวใด อันนี้มันบ่ได้น้อยแนวใด
อย่าให้เหลือแตะอีกว่ะ อ้าว ออกไปเจ้า
ไว้กินหน้าแล้ง บ่มีพี่ช่างกะ ยามหนาวมากกะบ่มีอันกินกับปลากระ
ตากใส่นี่
อันนั้นแหละ
สวยงามมาก เดี๋ยวน้องโดล่ากะจะเกียมไปตากก็เด้อ
โอ้ โอ้ บ่ได้ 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 ห้ามซอง ห้ามซอง เออ ไป ไป โอ้ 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 โอ้
สิบขวด 10 ขวด 10 ขวด
อ้าว ไปแก้สิ้นแก้เสื้อบาดนี้ เออ ไปแก้สิ้นแก้เสื้อบ่เอานำได้ ตุ๊ดเข้าไป
ได้แล้ว
แล้วบอก
ได้แล้ว
ได้ก็ได้
ทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พามาตากปลา มาเอือบปลาซื่อๆ เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องโดล่าด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะทุกคนเนาะ
ให้กำลังใจ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มื้อนี้ขี้ร้ายแท้ๆ เด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ขี้ร้ายแท้ๆ